พระคาถาพระฤาษีตาไฟ อันนี้เป็นพระคาถาพระฤาษีตาไฟแท้แลไม่ใช่อื่นไกล คือหัวใจปฏิสังขาโยนั่นแหละ แต่ใช้เรียงต่อกันหมุนไปคำละตัว และวกเข้าหาต้น ท่านห้ามแปล สิทธิการิยะท่านกล่าวไว้ว่า ใครได้เหมือนได้โสดาบันไม่ดังนั้นเหมือนได้แก้วมณีโชติแสง ตั้งนะโมสามจบแล้วบริกรรมพระคาถาว่า อักขิจักขุ จิปิเสขิ อักขิจักขุ ปิเสขิจิ อักขิจักขุ เสขิจักขุ ขิจิปิเสเส พระคาถาพระฤาษีตาไฟบทนี้ใช้ทางดับพิษ ไฟไหม้น้ำร้อนลวกปวดหัวตามัวเสกเป่าสองที ใช้ทางลาภสักการะเงินทองค้าขายของก็ดีขึ้น เมตตามหาละรวยก็ได้กันผีก็ดีกันได้สารพัดอย่างดีนักแล